วันนี้นะครับผมจะพามาชมจอ Advanz สิบ เอช ดี ที่เขาบอกว่าชัดที่สุดและแรงที่สุดครับ แต่ว่าแต่ทำไมตอนนี้จอผมมันไม่ติด อืม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวเองนี่หว่า ไงล่ะ งงเด้ คิดว่าจะชนะตัวในจอหนึ่งเราได้เหรอ เจ๋งยังไงวะทำไมถึงเข้าอยู่ในนั้นได้ ไงล่ะ อยากรู้อะไรอ่ะ ว่าเจ๋งเหรอ คิดว่ารู้ข้อมูลจอตัวนี้มากกว่าผมหรือเปล่า ไหนคุณลองอธิบายผมมาดิ ถามมาดิ เป็นแอปนี้ไหมนี่ YouTube เป็นไง นี่มานี่เลย Facebook นี่ หรือจะดาวน์โหลดแอป นี่อันนี้ Play Store เว้ย นี่อันนี้นี่ฟังเพลงนี่ด้วยจุกนี่ความเจ๋งนะ ฟังออนไลน์ยาวๆ หรือจะเป็นพวกนี้หมดเลยก็ได้ นี่แอปพวกนี้ดาวน์โหลดได้หมดนี่คือความเจ๋งของมันอืมกลับกลับไปนะฮะ อยากรู้อะไร แล้วทำอะไรได้อีก ไหนลองเปิดเพลงให้ผมฟังสิก็ที่นี่บราซิลอ่ะทำอะไรก็ได้ GucciBelt อ่ะ งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวอ่ะ ให้เปิดเพลงไม่ได้ให้ต่อ เออเจ๋งว่ะ แน่นอนฮะไงมันเจ๋งอยู่แล้ว ไหนลองบอกสเปคของตัวจอมาดิว่ามันมีอะไรบ้าง รู้สเปคหรอแป๊บ ซี พี ยู แปดหัว แรมสี่ รอมสามสิบสอง Android เวอร์ชันแปด เจ๋งวะล่ะ พังหมด พังหมด เรื่องนี้พังหมด พังหมดละ จอพังหมดละ เรื่องนี้พังหมดละ กลับมาละ เกือบไม่รอดเนี่ยแม่แล้วนายอ่ะมีอะไรจะพูดหรือเปล่า เป็นไงล่ะ สรุปคลิปนี้ผมแทบไม่ต้องพูดเลยเลย มีคนทำหน้าที่แทนผมหมดนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ไม่ว่าเป็น YouTube Facebook นะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ กดติดตามเราไว้ รับรองมีคลิปเจ๋งๆแบบนี้ออกมาให้ชมกันอีกแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ